สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกทกท่านกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเ a ็กซมนะครับและว,วันนี้จะมาเปิดกาชากา r เด a n น a ท e นะครับรู้จักเกมนี้ต้องรู้จักอะไเเป็นเกมที่ผมยอมรับเลยว่าดีสุดนะตอนนี้พูดเล่นก็ถือว่าเป็นเกมที่เล่นแล้วก็อินเวลาชีวิตค่อนข้างที่จะเยอะเยอก็ดูวิญญ,ญาณมากๆ พราะงั้นแะครับผมจะมาเปิดกาชาโดยมีเพชรถึง65,000เพชรน,นะครับซึ่งเปิดได้ประมาณ24กล่องนะครับก็คือ24ครั้งและวกกับที่ผมมีของฟรีอยู่ประมาณสามกล่องหรือคือ3ครั้งรวมกันแล้วผมเปิดได้ทั้งหมด21ครั้งนะครับโอเคครับเรามาดูกันว่าดวงผมจะสวย ดวงจะดีนะครับซึ่งตัวที่ผมอยากได้ก็คงจะเป็นมาขาวตัวนี้นั่นแหละครับน้องหมาสุดน่ารักมาดูกันเลยครับเรามาเริ่มกันที่10ครั้งแรกเป็นของฟรีก่อนเลยเริ่มครับเอาละ่ะดูว่ามาจอกอะไรออกโอ้โหโื้นแห่นความเกลือ อืมตัวซ้ำโอ้โหเล่นให้หมดเต็มที่เอาเลยพี่ชายโอ้โหซ้ำหมดเลยเหลือจะเชื่อนะซ้ำหมดสิบกล่องนี่แค่กล่องแรกแม่งก็เกลือแล้วนะแอบไปดูกล่องที่สองเครับเอาละ่ะเรามาเริ่มกันเลยออกเต็มไปเราต้องลงชื่อก่อน ด้วยกันครับจริงเราข้ามการลงชื่อก็ได้แต่ผมไม่ข้ามออกครับ <c oughs> รู้ก็ดู้ดูก็รู้ว่าเกลือของฟีเงีเกลืออยู่แล้วไม่ไมแปลกใจมันไม่มีเลทบอกเลยนะว่าจะออกเท่าไหร่อาลของฟรีกล่องสุดท้าย ดูกันว่าออกอะไรเข้มปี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 ่เขมปี่เข้มปี่อ่าเจ็บจี้ถึงสวงในแทนที่เป็นของฟรีแท้ๆแต่ก็เจ็บ เอาละครับเรามาเริ่มเจ็บตัวกันได้เลยหลังจากนี้เราจะเข้าเนื้อกันแล้วเริ่มเอาเนื้อกล่องแรกออกเอ้ยอันนี้มีลุน้น <c oughs> มีลุน้นลุ้นว่าอะไรลุ้นว่าเกลือแน่ๆเปิด2ีครั้งเนี่ยมันจะมีของดีมาสักครั้งไหมพูดตรง,ตรง มันจะมีสักครั้งไหมที่จะได้ของดีอ้าวของสองทําการลงชื่อเลยกันความรวดเร็วแต่ว,ว่องไวออกโอ้เกลือเข้มปีเขมปีเขมปีเขมปีไม่เกลือนะมีมีม,ม,มีตัวใหม่มามีตัวใหม่มาแต่ก็ถือว่าเกลือแหละมันไม่ใช่ตัวที่เราอยากได้อะ่ะ ็ถือ uhm. ว่าเกลือกันนะแต่มีตัวใหม่นะอ่าโอเคเป็นธาตุมืดอิลเลอร์ระยะไกลนะครับแล้วก็เครื่องเอาอุปกรณ์ที่ใส่ใด้ก็ตะก้ากับเครื่องประดับอ๋อแล้วก็เป็นสายประเภทโยนขวดใช่ไหมน่าจะเป็นสายตะก้าแหละตะก้าตีไม่ก็ถือไม้กระทาอ่าแต่ทรงนี้น่าจะถือไม้กระทาโอเคงั้นเราไปกล่องต่อไปกันเลย อ่ะออกเฮ้ยใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่ใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่มาอ่าเกลืออีกแล้วไม่ใช่ตัวที่เราอยากได้แต่ก็ได้ตัวใหม่มาเฮ้ยตัวนี้ไอ้ใจก็อยากได้มานานละนักท่องมิติธาตุน้ำดีลเลอร์ระยะไกลพอที่ใส่ได้คือธนูกับเครื่องประดับธนูผ่านมิติ ริงลูกธนูที่มีพลังโอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เป็นตัวที่ผมไม่มีก็ไม่แย่แต่ก็เกลือไม่แย่แต่เกลืออ้ามากองต่อไปเริ่ม <c oughs> ส่งมแม่งเกลืออีกแหละอ่ามา,มาเกลือให้สุดโอเคเกลือให้สุดเกลือให้สุดออกเฮ้ยอันนี้ยังไม่มียังไม่มี เอ้ยผมได้คู่แฝดครบแล้วอ่าผมได้ตัวละครคู่แฝดครบแล้วนะผมมีคนอ่าผมมีคนน้องแล้วอัน,นคนพี่เอเป็นใสมัดเอไปกล่องต่อไปไปก็้ถือว่าเกยอ,อยู่ดีอะยังไม่ใช่ตัวที่เคยมีก็เถอะได้ตัวถึงจะได้ตัวที่ไม่ไม่เคยมีก็เถอะแต่มันก็เกือมาเด็กพี่ ทำมาเข็มเฮ้ยตัวใหม่แล้วเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ที่ผมอยากได้แต่ว่าอยากได้ดาวอยากได้แบบดาวทองมากกว่าโอ้โหโอ้โอ้โหโอ้โหเล่นกันใ้สุดสุดเอาให้สุดใส่ผมไม่สุดเลยคุณพี่อะไรเรื่อยๆไปถามหาแล้วเนี่ยย, <consume. S 2> ยังไม่ได้ยังไม่ได้ขลองดีๆเลย เอามาเต็มที่มาพี่ชายเอาให้สุดเอา่เอาอา่เอาเล่นมาเอาให้หมดเอโอ้น้ำตาจะไหลเหลือสี่หมื่นเก้าแล้วนะคุณคุณจะเล่นผมขนาดนี้เลยเหรอครับ เจ็บจี้ถึงสวงในจริงๆมากล่องต่อไปออกครับ I I have How I I what How so as make mistakes, but mistakes make make strong you Let's break it down for a minute I want the crown, I'm gon' get it You hear me loud, man, I'm winning Yeah, Charlie shame will be grinning These ladies know that I'm sinning And this is just the beginning I'm closing in the night, There ain't no point in resisting Living life like a dream Break every night. Ow! Oh. มาแล้วกองขาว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 มาแล้วมาดูกันตัวอะไรออกมาตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรเฮ้ยมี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 น้องหิมะอยู่น้องหิมะอยู่ตัวอะไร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 เฮ้ยก็ไม่แย่ก็ไม่แย่ก็ก็ก็ดีก็ดียังไม่ได้น้องหิมะขาวแต่ก็ดีโอเคโอเค โอเคอินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมครับคุณพนักงานรับจ้างโคลเซลมาเรามาเกิือกันต่อจะมีสักครั้งไหมที่เราได้กล่องข่าวสองกันสองกล่องติดโอ้ไม่ได้กล่องไม่ได้น้องหิบมะาขาวอะ่ะแต่ก็โอเคไม่เป็นไรเราก็ได้ตัวดีๆมาแล้ว่ะถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างหายากกดเลยครับ ตัวต่อไปอาถือว่าไม่เกลือละอย่างไรก็ได้ดาวทอง่ะไม่เกลือไม่เกลือร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเฮ้ยมันมาสองกล่องติดเลยน้อยเข็มปี่เข็มปี่เลยเข็มปี่เลยเข็มปี่เลยออกตัวอะไรตัวอะไรน้องหิมะขาวไหมอ้าวไม่มีน้องหิมะขาวเฮ้ยอย่าให้ตัวซานะไม่เอาตัวนี้นะไม่เอาซ้ำนะไม่เอาซ้ำนะ ดีย่างดียังดีงซินทิล,ล่าพูดแห่งเปลวเพลิงยิยงนดีต้อนรับสู่กลุ่มครับไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ได้ดาวทองสองกล่องติดไม่แย่ครับโอ้โหยแย่ไม่แย่โอเคถือว่าเปิดไปเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ที่รู้ไม่เกลือแล้วมอามาต่อไปครับจนกว่าเพชรจะหมดตอนนี้ก็ถือว่าไม่เกลือแล้วถ้าได้อีกตัวหนึ่งก็จะดีใจกว่านี้นะเกมโอ้โหแม่เอ้ยเกมปีเลยเพชรที่สะสมมากกว่า3เดือนไม่เด็ดไม่ถึงด้วยซ้ำสองเดือนอะไรหายไป จากการที่สุ่มกล่องพวกนี้นะครับสายกาชาก็จะเหนื่อยนิดสา่เก็บเพชรสา่เก็บฟรีอะ่ะเออผมจะเติมในยเฉพาะนิดนินดอเอนโดอ่ะเติมในมือถืออะ่ะไายใจอย่างนี้านานานมาออก

อยากได้หิมะขาวอูออ้ออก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 หิมะขาวมีไหมในนี้เฮ้ยมีมีมีไม่มีดีกว่าไม่มีไม่มีเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสาวร้านดอกไม้บาลีเอ้ยอันนี้ไม่เกลืออันนี้ของดีครับอันนี้ของดีแบบดีโคตรเลยครับดีโคตรเลยนี่นี่ เดี๋ยวผมชี้ดูว่าเราได้กล่องไงเราได้เราได้กาชาอื่นวะเราได้ตู้อื่นมาเว้ยเราได้กาชาตู้อื่นมาเว้ยไม่ใช่ตู้นี้อ่ะเราได้ตู้อื่นมาเว้ยเราได้ตู้อื่นเราได้ตู้แรกเว้ยเราได้กาชาตู้แรกมานี่นี่นี่เราได้ตู้นี้มานี่สาวร้านสาวร้านดอกไม้บาลีนี่เราได้ตู้นี้มาแลทำไมมันมาโผล่ตู้หิมะขาววะเออเว้ยทำไมมาโผล่ตู้นี้มา แอกดิหรือว่าเราจะลองเปิดตู้แรกว่าเผื่อได้น้องหิมะขาวอ้าวๆๆช่างมันกิดเยอะครับเปิดกาชา All day and all night When stay up, it felt so right We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a good drug, never run. Off. We hook up in my car, it so fast. แบบสุดตรงเลยเฮ้ยรองขาวออกเฉยออตัวอะไรตัวอะไรมีน้องหิมะขาวไหม พีมีมีน้องอีม่าขาวน้องอีมะาขาวน้องอีมขาวน้องอีม่าขาวน้องอีมาขาวน้องอีมขาวอมดีต้รับเข้าสู่ทีมด่ะกดเลยกดบปม,มีโกกดไปเลย กดไปเลยเดี๋ยวเราเราเหลือแค่น้องอาวุธของน้องอะอาวุธน้องเลยแเราได้แล้วเอาไปส่มอาวุธสักหน่อยไหมอาวุธของตัวน้องเองอะนี่มันอาวุธของใครอ๋ออาวุธของเจ้าของร้านดอกไม้เราเอาอาวุธน้องไหมนี่อาวุธน้องเออสักหน่อยไหมไหนๆก็เหลือแค่นี้ละเออ อ่เรา,เาคราวนี้เรามากล่องอาวุธกันบ้างครับเรามาตู้อาวุธกันบ้างเ,าเอาตู้ตัวมากเกินไปละเรามาตู้อาวุธกันบ้างครับออกตู้อาวุธกันกระเฉยกลับไปตู้นไหมไม่กลับมาเกล่ะกลับไปตู้นี่ไหมตูม้ตู้ตตตฮีโร่ไหมแมวแมวแมวแล้วเราถือว่าได้แ,และ มาตู icana, ตั้งผมอยากได้ว네ุธน้องเฮ้ยกองเขากองเขากองเขาจ้ะกองเขาจ้ะกองเขาจ้าเร็วเร็วเร็วเวเเรวกองเขากองเขากองเขากองขาาแล้วออกเลยครับขอวุธน้องนะขอถุงมือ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 เยี่ยม ำดีมากทำดีมากทำดีมากในตู้มันสุ่มง,ง่ายจังวะในตู้ตัวนี้แม่งกี่ครั้งกี่ครั้งต่อกี่ครั้งไม่ก็ไม่ได้สักทีวะมามาเราระตูราดอกไม้บ้างฮนะครั้งสุดท้ายแล้วเพชรเพชรที่เหลืออยู่ครั้งสุดท้ายแล้วครับออ <c oughs> ไอนี้แล้วกันไอ,อ้นี่เป็นของแถมด้วยเฮ้ยไอ้น,นี่แรงนี่หว่าของอน,นี่แรงนี่หว่าของแรงเอ็ช่างมวันเดอะเรามาได้อาวุธประจําตัวของไอ้เจ้าของร้านดอกไม้ดูดิอยู่บนเทพมากเลยอะอยากได้โถ่โอเคก็ okay, <go. S 1> มีอะไรแล้วครับก็สับวันนี้ก็ถือว่ามิชชั่นคอมพลีทไม่เกือนะครับไม่เกือเลยได้ตามที่ต้องการนะครับทั้งอาวุธและก็ตัว แต่ต่อไปผมต้องการอาวุธของออสาวร้านดอกไม้นะครับไม่รู้จะได้ไหมหรือว่ากาชาตู้กาชามันจะหมดไปซะก่อนนะครับแต่หมดก็ไม่เป็นไรนะโอกาสได้มันก็มีอยู่เหมือนกันโอเคครับแล้วเจอกันนาครับรอผมเก็บเพชรให้ได้ก่อนเยอะๆนะครับเหมือนกับคราวนี้แล้วเจอกันครับ,บอดีสฝากติดตามด้วยนะ